สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หาทำตามคำขอวันนี้มี shelf หน้าตาประหลาดประแลแบบนี้มาอีกแล้วค่ะคำขอนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านนี้ขอมาว่าคุณมิคะขอบ้านหรูๆนะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องเลย แล้วก็ขนาดสองคูณยี่สิบห้า มีสำหรับคุณพ่อคุณแม่และลูกอีกสองคนสำหรับเราเรามองว่าท้าทายมากเลยนะ เพราะว่าจะเอาฟังก์ชันครบด้วย แล้วก็จะเอาพ่อแม่ลูกสองด้วย งั้นเราจะปรับบ้านหลังนี้ให้ผนังสูงสุดใจขาดดิ้นแบบนี้เลย สิ่งต่อไปนะคะ เราจะต้องแบ่ง layout บ้านก่อนเลยอะคุณผู้ชมอย่างเช่นว่าด้านนี้อาจจะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีเตียงให้คุณพ่อคุณแม่ก็คือบอกเลยนะว่าเตียงคุณพ่อคุณแม่น่าเศร้ามาก <laughs> เพราะว่าต้องนอน bunk bed ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นห้องน้ำอีกไหมแล้วก็เตียงให้ลูกอีกสองคน นั่นหมายความว่าฝั่งขวามือตรงนี้อาจจะเป็น living room และซ้ายมือฝั่งคันนี้อาจจะเป็นห้องครัวของเรานะคะ ด้านใน shelf challenge อะไรพวกเนี้ยเราจะเอาค่าความต้องการของซิมไม่ว่าจะเป็นค่าปวดฉี่หิวข้าวค่ะง่วงนอนค่ะความสนุกเอ่ยได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะยัดเข้าไปใน shelf นี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ ส่วนฟังก์ชันอื่นอาจจะต้องออกมาแพลมด้านนอก shelf ทางด้านหน้าบ้านมันก็จะต้องโออานิดนึงเนาะเพราะว่าเขาอยากได้บ้านหรูสุดใจขาดดิ้นเลยใช่ปะเราอาจจะทำผนังโค้งนี้ยังจะอยากเล่นผนังโค้งอีกนะคะเนี่ยให้ขอบมันมนๆค่ะ เพิ่มความเป็น European Style ให้กับ building ของท่าน แล้วก็คิดว่าจะมี balcony นะ ออกมา balcony ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเหมือน porch อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมออกมาสักสอง tile ด้านหน้าบ้านแบบนี้ บ้านที่หรูก็ต้องคือบ้านที่อยู่สูงสุดใจขาดดิ้นเลยค่ะ ประตูเราจะใช้สีขาวทองอันนี้นะคะ อยู่บนผนังที่ความสูงระดับ สอง จาก Discover University หน้าต่างที่ใช้ก็จะใช้จากของ Discover University ต่อไปด้านบนเพดานตรงนี้นะคะ เราจะ build ceiling ขึ้นมา เราจะทำการใส่พื้นเข้าไปให้ด้านบนตรงนี้เต็มๆเลย ถ้ามันไม่พอดีก็เอาพื้นเนี่ยมาวางไว้ข้างล่างทำรูปทรงให้มันพอดีนะคะ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาใส่ หัวโค้งตรงนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะคะ มันจะได้เป็นพื้นแบบนี้ ต่อไปเราคิดว่าจะต้องมีสวนหลังบ้านให้กับบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าเรา copy เลยได้บอนี่ copy รั้วด้านหน้าบ้านรั้วอะไร porch ด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วเอามาแปะไว้เลย ต่อไปเราจะไปนำ half wall นะที่สูงขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เราก็เราจะเอามาวาดไว้ด้านบน shelf ตรงนี้ดันพื้นขึ้นมาแบบนี้นำหลังคา hip half hip roof อันเนี้ยนะคะ เอามาหันเข้าไปแบบนี้เลย ดึงออกมาให้สุดลูกหูลูกตาเขาจะดึงได้หลังจากนั้นเราจะต้อง adjust หลังคาเนี่ยให้มันพอดีกับขอบของ half wall ของเรา half wall ของเราถ้ามันไม่พอดีเราก็จะดัดเขาเข้ามาแบบนี้ หลังจากนั้น copy ไอ้ half hip roof อันเนี้ยนะคะ เอามาหมุนแล้วก็ค่อยๆแปะไปรอบๆ พอแปะเสร็จก็จะได้อะไรที่มันหน้าตาแบบนี้ ต่อไปเราจะเลือกรั้วตัวนี้ค่ะ well reed fence นะคะ แล้วเราจะเอามาใส่ไป รอบๆหลังคาของเราแบบนี้ piece ตรงหลังคาอันเนี้ยที่มันเป็นพื้นอ่ะมันเป็นตัวพื้นใช่ไหมคะแปลว่ามันจะยกแพลตฟอร์มได้เราจะยกเขาขึ้นมาสักสองระดับแบบนี้หลังคาด้านในมันยังโอ่อ่าไม่พอเพราะฉะนั้นนะคะตัว half wall ตัวเนี้ยเราจะเลือกที่สูงกว่านี้อีกแล้วเราก็จะตีลงไปแบบนี้ทำทุกอย่างขั้นตอนเดิมเลยค่ะปรับทุกอย่างให้มันเท่ากันด้านบนตรงนี้นะคะหลังคาเนี่ยเราจะใส่ piece ตัวนี้ของ Get Famous นะคะเราว่ามันมันดูเวอร์ดูมีอะไรคิดว่าบ้านหลังเนี้ยเราจะทำด้านหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านให้มันเหมือนกันไปเลยต่อไปเอา piece นี้นะคะตัวตกแต่งหลังคาของ Stranger View เนี่ยเอามาแปะไว้ค่อยๆไล่แปะให้มันอยู่รอบๆหลังคาของเราแปะรอบๆหลังคาเสร็จก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้เลยค่ะยังไม่พอนะคะเราจะเอาตัวนี้มาซ้อนตัวค่ะของ High School Years แปะไว้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะให้มันซ้อนๆตัวกันไปนะคะ frieze ของตัวเนี้ยโซนด้านบนเนี่ยรอบๆเนี่ยมาใส่ให้รอบเลยนะคะเขาเรียกว่า frieze อยู่ในตรงที่เลือกอันเดียวกับ trim เลยเพิ่มความโอ่อ่าให้บ้านของเราอุ๊ยมันจือนะมันดูจือเราอยากให้มีความทองทองเข้ามาค่ะคุณผู้ชมเราก็จะเลือกใช้เสาจากของ Realm of Magic นะคะเอามาแปะไปรอบๆรั้วก็จะใช้จาก Realm of Magic เหมือนกันใส่รั้วไปยุบยับแบบนี้ก่อนเลยบันไดที่ใช้ขึ้นบ้านนะคะเราจะใช้บันไดหินอ่อนของ Get Famous และเราก็จะขึ้นด้านข้างๆบ้านแบบนี้สองข้างใส่ Foundation แบบนี้ Get Famous เขาจะมีตัวนี้อยู่นะคะ Your Eyes Balcony คืออยากจะบอกว่ามันดูหรูของจริงเราจะเลือกเอามาเป็นหัวเสาของเราแบบนี้นะคะไม่รู้ซิมจะขึ้นได้เปล่าเราคิดว่าได้นะถ้าไม่ได้ก็ลบออกหลังคาแบบ marble ละมาจ่ายวอลเปเปอร์ทางด้านนอกอาคารนะคะเราจะใช้เป็นหินที่สีมันออกแบบว่าอมเหลืองๆน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ทาไปทุกห้องเลยหลังคาเนี่ยตรงแพลตฟอร์มเรายังไม่ได้ใส่สีอะไรเลยนะคะเราก็จะมาเลือกตรงสีของแพลตฟอร์มเราจะใส่เป็นสีขาวที่มีขีดๆแบบนี้ทับเข้าไปให้มันดูมี layer เยอะๆไว้ค่ะหลังคาเราจะใช้เป็นตัวเหมือนเกล็ดปลาอันนี้นะคะที่สีเทาๆอ่อนๆต่อไปพื้นทางเดินเราจะใช้พื้นหมากรุกตัวนี้เราจะ mock up space ของบ้านเราไว้ก่อนนะคะอาจจะมาประมาณนี้แล้วก็ออกจากบ้านแบบนี้แล้วก็ตีรั้วให้บ้านของเราค่ะยืดไปยาวๆเลยทีนี้ด้านนอกบ้านตรงนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเป็นทางเข้าใช่ไหมเราจะทำการเอาพื้นนะคะมา mock up รอบๆบ้านของเราไว้อีกขั้นหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะค่ะตึงโป๊ะความจริงปรากฏแล้วคือประตูรั้วไม่ center กับบ้านทำไมเหรอทำไมอ่ะ <laughs> ประตูรั้วจะเอ่อเบี้ยวๆอย่างนี้เหรอคะเอ๊ะหรือว่ามันตรงไม่มันไม่ตรงเพราะว่าประตูรั้วสี่ tile แต่พื้นเราเนี่ยมีสาม tile คุณพระคุณเจ้างั้นเราอาจจะต้อง ดี ไอ วาย ประตูรั้วด้วยตัวเองแบบนี้แล้วก็เอา gate นะคะมาตีเป็นเหมือนแบบว่าการเปิดแบบแอบแอนี่เหมือนทางเข้าแบบแอบแอแบบนี้ <laughs> <laughs> ดี ไอ วาย ละหนึ่ง ด้วยความที่บ้านเราเหมือนแมนชั่นมากๆเลยนะ ไม่ไม่เหมือนนะเรียกว่าใช่เลยดีกว่านะคะ แค่ shelf บ้านมันเล็กเนี่ย เราจะเอาพุ่มอันนี้ที่ดูเป็นระเบียบ คุณผู้ชมจะอาจจะต้องรอ mheemeesim เขานั่งเรียงพุ่มนี้ค่อยๆเรียงไปทีละพุ่มแบบนี้ก่อนนะคะ และเรียงสวนเสร็จแล้วนะคะ ภายในพริบตาเดียว แต่เดี๋ยวขอเอาไปตัดเป็น Tips and Trick แล้วกันนะคะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าวิธีนี้มันทำได้ จริงๆเราควรรู้นานแล้วนะ ต่อไปเราจะไปเลือกรั้วนะคะ ที่เป็นรั้วส่วนโค้งแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะหดลงไปแบบนี้นะคะ อย่างละหนึ่งข้าง Copy ตัวเองเนาะหมุนให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราก็ไปเลือกรั้วอันไหนก็ได้เนาะ ตัดตรงกลางทิ้งไปแบบนี้ จัดให้อยู่ในที่ทางที่คิดว่าจะเอาแล้วนะคะ แล้วก็จะยกขึ้นมาหนึ่งระดับแบบนี้พอ หลังจากนั้นเราจะมากดที่ตัวรั้วแล้วก็ remove fence ออกไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรั้วเนี่ยให้เป็น full wall นะคุณผู้ชม แล้วก็ build ceiling นะคะ หลังจากนั้นเราจะ remove wall อีกทีนึง ทำย้อนไปย้อนมาต้องขออภัยนะ เราก็เรียนรู้ไปพร้อมกันเนี่ยแหละ เราแค่จะเอาหลังคาตรงนี้มานะ เพราะว่าเราอยากจะทำ gazebo ให้เขาอะเรารู้สึกว่าบ้านแมนชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีละไหม กด Shift C นะคะ เพิ่มจุดบนหลังคาให้มันนวลเนียนขึ้นอีก แล้วก็ดึงสุดๆไปเลยค่ะ ดึงให้มันบวมสุดๆ เท่าที่จะบวมได้ หลังจากนั้นย่อระดับหลังคาลงแบบนี้ แล้วก็เลือกลายกระจกนะคะ เอามาแปะไว้เป็น gazebo เล็กๆ เสาจะใช้จากของ Romantic Garden ลาย marble แบบนี้เลย อาจจะต้องวางไว้สี่มุมเมืองแบบนี้ไปก่อนนะคะ ใส่ trim อันใหญ่ๆให้กับหลังคาแก้วของเรา อย่าลืมใส่แพลตฟอร์มด้วยนะคะ ขอบแพลตฟอร์มใส่เข้าไปแบบนี้เลย พื้นด้านใน gazebo เนี่ยอยากจะใช้เป็น marble สีขาวตัวนี้ แล้วก็เลือกลูกกรงอันนี้นะคะ มาเป็นรั้วรอบๆ gazebo เขาอยากจะมีครบทุกฟังก์ชันเลย เพราะฉะนั้น gazebo ตรงนี้เราจะใส่เป็นขาตั้งวาดรูปไว้ให้เขา ตกแต่งโซน gazebo เสร็จนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมเหมือนแบบว่ากำลังวาดภาพบาเลริน่าที่กำลังเต้นบัลเล่อยู่ในทุ่งดอกไม้สีขาวแบบนี้ แล้วก็จะมีที่นั่งมีดอกไม้ตกแต่งกุ๊บกิ๊บไปเรื่อยนะคะ ตกแต่งโซน exterior และ landscape เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปให้ดูทีละจุดเลย เข้าบ้านมาก็จะสามารถเดินออกไปได้สองทางแบบนี้นะ ขึ้นบ้านได้สองทาง ฝั่งคันนี้เราก็เอาต้นไม้ อันนี้เป็น debug ของ base game นะคุณผู้ชมพวกต้นไม้ห้อยๆเนี่ย แล้วก็เอาเก้าอี้จากของ Decor to the Max เอาพรมลายม้าลาย แล้วก็ตกแต่งโต๊ะนู่นนี่นั่นกรุบกริบบริเวณหน้าต่างนะคะ ก็จะมีการใส่กระถางดอกไม้ไปให้ด้วย ด้านหน้าบ้านนะ จะมีการทำโต๊ะบอนไซโต๊ะอะไรคะ การตัดแต่งต้นบอนไซค่ะ แล้วก็มีมาคุยหา decoration แถวนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใส่ skill จุกๆไว้ให้เลยนะคะ มีกีตาร์ มีเก้าอี้โยก หรือว่าอยากจะถัก knitting ไปดูวิวบ้านไป ทางด้านนี้ก็เหมือนตอนแรกที่ให้ดูเลยใช่ไหม เราไปดูด้านหลังบ้านกันต่อเลยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยจุกๆ บอกเลยอยากได้แบบว่าฟังก์ชันจุกๆ เลยใช่ปะเต็ม steam อ่ะเรามาดูด้านนอกกันก่อนนะ พอออกจากบ้านมานะ ด้านล่างก็จะมีที่ monkey bar นะคะ เผื่อว่าลูกเขาจะเป็นวัยชายหนึ่งคนที่เรามโนไว้นะเขาไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะเราก็เลยคิดว่าจะให้เป็นวัย teen หนึ่งคนแล้วก็วัยชายหนึ่งคน ตรงนี้ก็จะมีที่ lounge สี่คนพ่อแม่ลูกพอดี มีสระว่ายน้ำที่ดูดีนะคะ แล้วก็ใต้สระว่ายน้ำยังไม่หมดนะ ด้านล่างเนี่ยเราก็ใส่ตัว bubble แล้วก็ตัว steam มาให้ด้วยซิมหนูท่านจะได้ไม่หนาวตุยนะคะ เดินมาฝั่งคันนี้จะมีการดูดาวอยู่ด้านหลังบ้าน ตัดภาพมาทางนี้จะเป็นโซนบาร์บีคิวนะคะแล้วก็มีอ่างล้างมือมีโซนที่ชงน้ำหวานกินด้านหลังบ้านด้วยมีขยะอยู่ทางฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็น gardening แบบว่าย่อมๆนะคะ ให้มาทำสวนกันบริเวณนี้ขึ้นมาตรงชานชาลานะคุณผู้ชมก็จะเจอกับโซนทานข้าวแบบว่ารับประทานอาหารแบบอย่างเป็นทางการนะเนาะแล้วก็ตรงฝั่งนี้จะเป็นเก้าอี้ทำเล็บนั่งชิลก็ได้ทำเล็บก็ได้เผื่อจ้างคนทำสปามานะคะ มาดูฝั่งนี้กันก่อนฝั่งนี้จะมีที่ให้ต่อยมวย มีโซนให้ทำสปาและนั่งสมาธิ อีก wing หนึ่งของบ้านนะคะ ก็จะเป็นโซนให้นั่งเล่น chess table แล้วก็มีโซนวิ่งอยู่ตรงนี้ แต่ทีนี้ด้านหลังบ้านเนี่ยหน้าต่างเรายังไม่ลงจบนะ เพราะว่าต้องขอทำด้านในบ้านก่อน พื้นที่เราจะใช้ด้านในบ้านนะคะ จะใช้เป็นลายนี้เชฟรอนอ้าว herringbone herringbone กับเชฟรอนก็คือคือกันมากๆเลยจะใช้ไปตามส่วนต่างๆของบ้านสิ่งแรกที่จะทำเนี่ยจะเลือก wallpaper ก่อนละกัน Modern Lux มันต้องมาแล้วป้าจุดเนี้ยเราจะเลือกใช้เป็น wallpaper สีขาวๆทองๆตัวนี้นะคะ เพราะเราคิดว่าถ้าใส่สีดำไปกลัวบ้านมันจะดูเล็กลงไปมากๆเลย สิ่งต่อไปนะ ถ้าเจอ shelf เล็ก ๆ แบบเนี้ยเราควรจะต้องติดประตูก่อน ประตูที่จะใช้เราจะใช้ประตูสีแบบว่าครีมอ่อนๆ อันนี้นะคะของ Get Famous เข้าบ้านมาก็จะเจอกับโซน foyer เราจะเอาตัว side table มาวางตรงนี้ไม่รู้ว่าซิมมันใช้การได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม Play test แน่นอนหลังนี้ยังไงก็ต้อง play test แล้วก็จะเอาดอกไม้สีแดงมาวางไว้แบบนี้เลย ข้างฝาเนี่ยเราจะติดเป็นเทียนให้ความสว่างนะคะ ริมประตูแบบนี้ ห้องครัวที่จะใช้จะใช้เป็นครัวสีน้ำตาลทองค่ะ สาเหตุที่ใช้สีนี้เพราะว่ายังไม่ได้สร้างบ้านสีนี้กับ Home Share Puzzle ค่ะ <laughs> ใส่ upper cabinet ค่ะเอ่อวิวก็จะดูยากนิดนึงนะคะ ถ้าเราเอาผนังลงแต่งได้ปะอุ้ยแต่งได้ เราก็จะเอาตัว upper cabinet มันตรงปะวะเนี่ยตาก็ไม่ค่อยจะดี line up ไปแบบนี้ ทีนี้มันก็ดูเหมือน built in นะ แต่เราอยากจะเพิ่มด้านหัวของเขาให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ หน้าตาแบบนี้น่าจะโอเค ฝั่งคันนี้ทุบทิ้ง ใส่เตาที่เข้าเซตกันอุ้ยหรูหราค่ะ ซิงค์ล้างมือดีๆสักอัน เคาน์เตอร์อันนั้นจะไม่แต่งอะไรนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้ทำกับข้าว เพิ่มความกว้างให้บ้านหน่อยไหมด้วยกระจก กระจกที่เราจะใช้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นกระจก base game ไปเลยนะคะ โอ้ยแต่งยากจ้าเพราะว่ามันเล็กมากแคบมาก hood ดูดควันเขาน่าจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลนะ ไม่ก็สีทองไปเลยมีไหมนี่โออาหรูหราฟูฟ้าค่ะ hood ดูดควันสีทองฝังลงไป runner สีน้ำตาลแปะหรูหราแบบนี้ก็ต้องติดม่านจากของ Modern Lux Kit สิคะแล้วม่าน Modern Lux Kit คุณผู้ชมเอ้ยมีสีน้ำตาลด้วยค่ะ สิ่งสำคัญต่อไปนะคะสำหรับบ้านเนี้ยตอนแรกเราว่าตรงนี้จะเป็น dining space ใช่ไหมแต่ด้านนอกเราใส่ไปแล้ว เราว่าสิ่งสำคัญต่อไปที่จะเพิ่มค่าความสนุกทีวีก็สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวบาร์ตัวนี้เอามาวางไว้ สอง อันแบบนี้เนาะต้อง ดี ไอ วาย นิดหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันแคบมากๆเลยหลังจากนั้น เราจะเอาคอมพิวเตอร์สีทองทองไปเลยค่ะ เก้าอี้นั่งทำงานก็อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เอามา snap ไว้แบบนี้ หยิบ shelf base game นะคะ เอาเป็นไม้สีอ่อนตัวนี้เอามาขยายขึ้น แล้วก็พยายามปรับระดับเนี่ยให้มันพอดีกับโซนคอมพิวเตอร์ ลองย่อขนาด upper cabinet ตัวนี้ดูนะคะแล้วก็ยัดเข้าไป เอียงๆนิดนึงให้คนดูเขากำหมัดเล่น ทีนี้เราอยากรู้ว่าคอมลอยไหมเราอาจจะต้องกด tab ลงมาดูโอ้โหพอดีกันอย่างเหลือเชื่อถ้าเราได้โซนนั่งเล่นคอมที่ต้องการแล้วหรือว่าซิมอาจจะเอาข้าวมานั่งกินตรงบาร์ตรงนี้ก็ได้นะเราจะยัดเข้าไปอีกเก้าอี้หนึ่งไว้บริเวณนี้บ้านนี้ยังไม่มีตู้หนังสือเลยนะคะและตู้หนังสือที่สวยนี่เลย Modern Lux Kit เอาใจไปเลยจ้าเราเติมทีวีได้นะคุณผู้ชมเราจะมโนว่าทีวีเครื่องนี้เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดของบ้านเลือกใช้ทีวีจาก Get to Work นะคะแล้วก็เอามาย่อลงนี่เอาเป็นมอนิเตอร์หรืออาจจะเป็นที่ดูหุ้นก็ได้มันก็แล้วแต่จะมโนนะคุณผู้ชมอาจจะมีสองจอแบบนี้เออนี่ทั้งทีวีทั้งคอมพิวเตอร์ค่ะจัดสรรให้ในบ้านหลังเดียวเออมาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะต่อไปเราจะมาที่หมวดกระจกนะคะเพราะว่าเราอยากจะทำให้สองข้างเนี่ยมันเหมือนกันเลยเราจะเลือกกระจกตัวนี้เนาะจากของแพ็คอะไรอ่ะอ่าฉันก็จำชื่อแพ็คไม่ได้ที่มันเป็นรูปปกสูตรนะคะคุณผู้ชมเอามาแปะไว้ยาวๆแบบนี้ตกแต่งบนโต๊ะด้วยดอกไม้ด้านล่างเนี่ยเราจะต้องหาอะไรมาปกปิดตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้เนาะง่ายๆเลยค่ะเอากล่องอันนี้เอามาวางไว้แต่อาจจะต้องระวังให้มัน snap กันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอาจจะต้องหามุมดีๆหรือถ้ามันลำบากนะคะแบบmheemeesim เนี่ยที่เขากำลังลำบากลำบนอยู่เราก็เลื่อนออกมาก่อนเลยแล้วค่อยยัดเข้าไปอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้พอตกแต่งโต๊ะตรงนี้เสร็จก็จะออกมาแบบนี้เราว่าควรจะต้องมีพรมนะคะพรมที่ใช้ก็จะเป็นพรมสีน้ำตาลตัวนี้ของ Fitness Stuff Pack ทุบไฟทิ้งสองดวงด้านหน้าบ้านตรงเนี้ยเราจะเอา chandelier มาใส่นะซึ่งเราว่ามันน่าจะสูงพอที่ซิมเดินได้นะคะเดี๋ยวลอง play test กันไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยแก้ส่วนอื่นเนี่ยเราอยากจะให้มันดูสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึงเขาจะมีไฟของ Fitness Stuff ตัวนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมเข้ากับบ้านเรามากๆอ่ะใส่ลงไปสองจุดแบบนี้ต่อไปสิ่งที่เราจะทำเราจะทุบผนังตรงนี้ออกนะคะเพราะว่าเรามองว่ามันจะทำให้บ้านเราอะดูแน่นเกินสิ่งที่เราจะทำนะเราจะไป Filter Pack City Living นะคะแล้วก็หาตัวระแนงไม้ของเขานี่มีสีน้ำตาลครีมด้วยเอามาหันข้างนะคะแล้วก็ปิดไปเพียงเท่านี้ก็จะได้ระแนงกั้นสายตาแบบนี้แล้วนะอยากหรูหราใช่ไหมคะยังไม่พอค่ะเราจะเติมความหรูหราให้บ้านของเราเอาตัวนี้ของ Moschino นะคะคุณผู้ชมเป็นตัวตั้งโชว์นะเขาจะเรียกว่ายังไงดีคะเป็นฐานเหรอเออฐานไว้ตั้งโชว์แล้วก็ติดโคมไฟไปอีกสองโคมแบบนี้เลยค่ะก็คือสว่างสุบๆไฟเยอะสุบๆเราขอ move ตัวเองมาทำ master bedroom ก่อนเลยและมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากที่คุณพ่อคุณแม่เขาจะไม่ได้นอนด้วยกันขอใช้ผนังเป็นสีน้ำตาลทองอันนี้เนาะทุกคนในบ้านนี้จะต้องนอน bunk bed ค่ะเตียงของคุณพ่อคุณแม่ก็จะเรียบๆหน่อยเนาะเราว่าหัวเตียงเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าใส่เตียงทางด้านล่างใช้เป็น High School Years นะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าของ Get Famous อันนี้ค่ะคุณผู้ชมทายเดียวเท่านั้นมันช่างพอดีกับบ้านเราอะไรเช่นนี้ Copy ผ้าม่านมาแปะไว้นะคะถ้าเราอยากเพิ่มความสดชื่นในห้องนอนต้นไม้อาจจะเป็นทางออกเดียวแล้วต้นไม้ก็จะต้องอยู่บนตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลย <laughs> ไม่มีอะไรให้เลือกสรรแล้วพรมสีครีมครีมใต้เตียงนะคะย่อขนาดให้เขาแล้วก็ยัดลงไปใต้เตียงแบบนี้เอ่อ The end แล้วค่ะ ไม่รู้จะแต่งอะไรห้องนี้ต่อแล้ว เราจะเปลี่ยนไฟห้องนี้ให้เขาหน่อย ไฟที่ใช้เนี่ยเราจะใช้จากของ Eco Lifestyle ตัวนี้นะคะ มันดูแบบว่าเชื่อมพื้นที่ไปที่ไฟด้านนอกดี คิดเองเออเองมโนเอง พื้นในห้องน้ำคุณพ่อคุณแม่จะใช้สีน้ำตาลจาก Modern Lux Kit ในส่วนของ Wallpaper เนี่ยเราจะมาใช้จากของ Growing Together ตู้อาบน้ำนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ จากของ Get Famous แล้วทีนี้เราจะมาดูสวอชด้านในเขามีสีน้ำตาลที่เข้ากับบ้านเราโพดโพดแปลว่าอ่างน้ำเขาก็จะมีเข้าเซตกันแบบนี้ เอาทะลุออกไปทำไมอ่ะกระจกส่องหน้าที่มีเฟรมน้ำตาลแกลมๆแบบนี้ส้วมนะคะ เราจะใช้จากของสปาเดย์แต่อาจจะต้องขยับมาบริเวณนี้นิดนึงเนาะไม่งั้นน่ะมันอาจจะเดินเข้าไปล้างมือไม่ได้ก็ได้ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกอึดอัดเหมือน mheemeesim ไหมคะบ้านกว้างและมีสิทธิ์ไหมคะบ้านกว้างและมีสิทธิ์ไหมคะขอทำไมเล็กๆและมีมี่ก็ทำนะคะ และรูปภาพในห้องน้ำแบบแกรนแกรนแกรมแกรมผ้าเช็ดมือสักหนึ่งนี่ขวดสเปรย์หนึ่งเอา อะไรกันกันเนี่ยก็กดวางดีเดียวอย่าให้ฉันต้องเขินไปมากกว่านี้เลยแค่ทำช่องขึ้นมาฉันก็เขินตัวเองจะแย่อยู่แล้วโอ้ยผ้าเช็ดตัวทำไมมันใหญ่อย่างงี้แปะลงไปอ๋อยังไม่พอค่ะห้องน้ำเล็กแค่นี้เราก็จะยัดโรบอาบน้ำให้เขานะคะ <laughs> ไฟที่จะได้อยู่ในห้องน้ำจะเป็นไฟหอยเม่นสีทองอันนี้อุ้ยชอบอ่ะอยากได้แสงธรรมชาติด้านนอกเข้ามาก็จะแปะเข้าไปแบบนี้นะคะสูงขนาดนี้ไม่มีใครมองเห็นค่ะวอลเปเปอร์ในห้องลูกเราจะขอใช้เป็น marble สีทองเทาแล้วก็จะใช้ bunk bed สีเทาชมพูแบบนี้อุ้ยมาตุมาตีในมโนของเราเราคิดว่าจะมีวัยชายหนึ่งคนแล้วก็วัย teen หนึ่งคนเพราะฉะนั้นเตียงเนี่ยเขาจะใช้เหมือนกันเลยเนาะแปลว่าเตียงด้านล่างเราก็จะใส่สวอชมาตุมาติแบบนี้เข้าไปให้ได้นะคะพรมในห้องลูกเราใช้สีขาวจาก Book Nook Kit อันนี้นะคะอุ้ยดูนุ่มเท้าอะย่อให้สักทีหนึ่งวางลงไปตู้เสื้อผ้าในห้องเด็กจะใช้จากของ High School Years ตัวนี้นะคะแปะลงไปแบบนี้เลยผ้าม่านห้องนี้เราจะปรับมาเป็นสวอชแรกของเขานะคะตกแต่งห้องเด็กเสร็จนะคะก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยใช้ไฟจากห้องเดียวของพ่อแม่เลยแล้วก็มีไฟดาวห้อยๆลงมาแบบนี้เนาะเอา surfboard มาตกแต่งด้านบนตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งกลุ่มและห้องน้ำในห้องลูกเสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยมันยังไม่จบง่ายๆหรอกนะถ้าบ้านนี้มันยังไม่ได้ถูก play test เดินทางมาถึงบ้านก็รู้ได้ว่าลืมใส่ตู้ไปรษณีย์ค่ะตู้ไปรษณีย์เราอยากใช้ของ Snowy Escape นะคะแล้วก็เอามาแปะไว้ทางด้านหน้าบ้านตรงนี้แบบนี้ทีนี้รอบๆบ้านเนี่ยเราไม่ได้แต่งอะไรเลยเนาะเพราะว่าอยากให้มันดูพื้นที่ blend in ไปกับด้านนอกเพราะว่าขี้เกียจนะคะแค่นี้ก็เยอะมากแล้ว mheemeesim มานี่มานี่เลยเรามีอะไรให้ test เยอะมากอย่างเช่นว่าการวาดรูปตรงนี้เดินมาแล้วนะคะแล้วก็วาดรูปได้หายห่วงแน่นอนขอบคุณค่ะเดี๋ยวแถม canvas ไปให้ด้วยนะคะแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นได้มือไล่ได้บ้านเด้งจัดจัด mheemeesim mheemeesim มานั่งโยกตรงนี้ได้บอชีเดินมานั่งโยกได้นะกีตาร์นี่เล่นได้แน่นอนเพราะว่ามันหยิบใส่กระเป๋าของเราได้เนาะทีนี้ต้นบอนไซเนี่ยเราก็จะตัดได้ไหมคำตอบก็คือได้นะเพราะว่ามันมีที่เหลือเฟือให้กับซิมเราอยู่แล้วโซฟาตรงนี้นั่งได้แน่นอนนะเราจะไป test ด้านในบ้านกันนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการทำกับข้าวคุณมีคุณมีไม่ต้องตัดจนเสร็จค่ะไปทำเกี๊ยวผักให้หน่อยค่ะ หยิบออกจากตู้เย็นได้ สับผักได้ เราอยากจะถ่ายเอ่อรูปบ้านของเราให้ทุกคนได้ดูมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆย่อลงมาแบบนี้นะคะ กดแบบนี้กด Tab นะคุณผู้ชม และทีนี้เราก็ค่อยๆย่อตัวโดยใช้ปุ่ม คิว อี หรือว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการเดินนะคะ บ้านก็คือบ้านแคบมากบ้านเหมือนอยู่ในซอย <laughs> กลับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยว โดดเดี่ยวกระเทียมเจียวยังไม่มี ทำเสร็จแล้วค่ะ จะเดินไปนั่งทานที่ไหนคะคุณหมีหมีแน่นอนว่าซิมมันก็รู้เนาะว่ามันต้องเลือกที่สบายๆเอ๊ะ ดอกไม้นี่ระวางตรงกลางโต๊ะหรือเปล่าอ่ะหรือว่าเป็นที่มุมกล้อง หรือว่าเป็นที่หมีหมีที่วางไม่กลางคำตอบก็คือเป็นที่เราเอง <laughs> เดินไปล้างจานได้สบายมากหายห่วงนะคะ ต่อไปจะให้ชีมานั่งตรงนี้ เดินมานั่งแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านหน่อยค่ะ Channel Surf เออดูทีวีได้ด้วยนะนี่กล้องวงจรปิดกดใหญ่เลยมีหลายตัวนะคะ Turn off ค่ะ mheemeesim มานั่งตรงนี้ หลังจากนั้นมาลองซ้อมการเขียนของเธอหน่อยสิฉันอยากจะดูบ้านของฉันอะว่าพอมันแต่งเสร็จแล้วมันจะหน้าตาแบบนี้อ้าวฉันมีความสุขมากเลย จริงๆเราก็ชอบ challenge อะไรอย่างนี้มากเลยนะ เราก็บ่นไปอย่างนั้นแหละว่าเออขออะไรกันน่ะแต่บอกเลยว่า mheemeesim ชอบมากเลยนะคะขอบคุณที่ขอกันนะคะ ตู้เนี้ยกดได้นะคะอ่านหนังสือได้อยู่แล้ว เตียงด้านล่าง relax ได้ไหมก็บอกเลยว่าได้ต่อไปด้านบน ก็ต้องตอบอีกว่าได้ต่อไปตู้เสื้อผ้าก็ต้องตอบเลยว่าได้ ทีนี้ห้องน้ำอะขอเช็คหน่อยนะคุณผู้ชมไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ shower เรามั่นใจว่าใช้ได้ ซึ่งได้จริงๆ โถฉี่เนี่ยเราก็มั่นใจว่าใช้ได้ แต่จริงมันจะล้างมือได้ไหมอะมันกดแล้วคุณผู้ชม อุ้ยเขาไปล้างมือได้ แปลว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ The Sims อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้น test ค่ะ นอนด้านล่างได้ขึ้นมานอนด้านบนได้ เปลี่ยนชุดได้บอกได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ถ้ามี The Sims สี่ลงไปนั่งฉี่เออฉี่อีกทีหนึ่งฉี่แล้วฉี่อีกฉี่เข้าไปล้างมือได้เย้แปลว่าด้านในบ้านเนี่ย functional หมดเลย ต่อไปถึงคราวด้านนอกแล้วนี่มา meditate ซิว่าเธอนั่งได้หรือเปล่า ซิมบอกว่าเดินมาไม่ได้ เพราะว่าติดอันนี้ค่ะ ติดที่ชกมวย แปลว่าเราจะย้ายที่กันนะคะ ให้มา meditate ตรงนี้แล้วก็มาชกมวยด้านในตรงนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ต้อง play test จริงๆนะเกมเนี่ยเพราะว่าบางทีสร้างแล้วก็เออใช้ได้นะ แต่อีกทีนึงก็ทำไมใช้ไม่ได้แล้วอ่ะนั่งลงไปได้ต่อไปทำโยคะได้ไหมคะเอาโยคะก็ทำได้แต่เสือโยคะเนี่ยเดี๋ยวก็หันด้านนู้นเดี๋ยวก็หันด้านนี้แกจะหันด้านไหนวะฉันจะได้วางถูกสักทีเออเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาเป็นว่าเรื่องของซิมนะคะ มันจะหันด้านไหนนะคะ เราลองหมุนสองด้านแล้วต่อยมวยได้อะเล่น chess ได้ด้านหลังบ้านก็คือไม่มีหน้าต่างเลยต่อไป workout ได้บอก็ต้องตอบอยู่แล้วล่ะว่าได้นะคะเก้าอี้ตัวนี้ก็น่าจะนั่งทำ manicure ได้เนาะแต่ทีเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราไม่มี skill ใช่ปะโซนนี้เราก็มั่นใจมากว่า grill ได้ชงน้ำหวานได้ ต่อไปที่เราไม่ค่อยมั่นใจก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมดูแสงที่สาดส่องลงมาที่บ้านเราดี โคตรสวยนี่ไม่ได้ใส่อันนี้นะ ReShade นะ นี่สีเกมนะคะ แล้วลองดูนะว่าพอเราเปิด ReShade อะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้เป็นของคุณนิกโซนะคะ ใช้ชื่อว่า Boho Dream คือดื้อมากอะคุณผู้ชม เราจะบอกว่าเป็น ReShade ที่เราคิดว่าเราเล่น gameplay ไหวด้วยนะมีมีก็เดินมา relax ได้อย่างได้แล้วอะขอเอา ReShade ออกนะคะ เพราะว่าเราเรา คิดว่าไหวก็คือได้แต่คิดค่ะไม่มีไม่มีไม่นอนจริงจังสิลูกไม่ได้รีแลกซ์จริงจังมาว่ายน้ำนั่นแหละว่ายได้หายห่วงกล้องดูดาวหลังบ้านก็ส่งได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมอุ๊ยเสร็จแล้วอะมีความสุขมากเลยอะไม่คิดว่าจะสร้างได้หรูขนาดนี้จริงๆนะอันนี้เราคิดว่ามันก็หรูหราแบบมากๆแล้วนะสำหรับในใจของเราอะขอบคุณคำขอมากเลยนะคะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนไม่ขอไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้แน่นอนคุณผู้ชมเปิดรีเชดให้อย่างโซย <laughs> อย่าลืมนะว่าบ้านทุกหลังมีลงในแกลเลอรี่นะคะเข้าไปโหลดกันได้เลยแล้วตอนนี้คำขอมันเกินสี่ร้อยไปแล้วอ่ะขอบคุณที่ชอบในการสร้างของเราแล้วก็อยากดูเราสร้างอะไรพี่เลนบ้างสวยบ้างนะขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่าเราก็สนุกกับมันมากๆเลยวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย